น้องชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คมปฏัก อ.อัจฉริยะ
ครับ
วันนี้เราเจอกับ
เพชรสุขุมวิทครับ
เพชรสุขุมวิทบอยบางนาชกช่วงแรกปะ
ช่วงแรกครับ
ช่วงถ่ายทอดทาง True4U คู่ที่
สามครับ
3ของรายการวันนี้ร่วมรายการใหญ่รวมพลคนปราจีน
ครับ
รู้สึกยังไงมีตื่นเต้นอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่ตื่นเต้น
ครับ
นะเพราะเราชกรายการใหญ่มาเยอะแล้วซ้อมอยู่ไหนครับ
ครับ เดชรัตครับ
ครับปล้ำกับใครบ้างตัวใหญ่
ก็มีหนึ่งอุบล
หนึ่งวน
ก็ช่วยๆกันตัวสองตัว
ครับ
ช่วยๆกัน
ร่างกายสมบูรณ์
สมบูรณ์ครับ
ร่างกายฟิตซ้อมเยี่ยมอยู่แล้วซ้อมอยู่เด่นรัดหายห่วงนะ
ครับ
น้ำหนักตัวน้องชายมาเหยียบตาชั่งครั้งแรกเท่าไหร่
พอดีครับ132
ไม่ลดเลยเหรอ
ครับ ไม่ลด
โอ้น้ำหนักมาเยี่ยมมากเลยนะครับแล้ววันนี้เจอกับเพชรสุขุมวิท
ครับ
เตะขาต่อยหมัดรุนแรงมาก
ครับ
วันนี้วางแผนไว้ยังไงน้องชาย
ก็ คุมการหมัดกันอะไรก็
ครับ
น่าจะผมน่าจะคิดว่าจะ ผ่านได้
เรามีอาวุธอะไรเป็นทีเด็ดวันนี้
ก็น่าจะแข้งนี่แหละครับ
แข้งนี่แหละ
แข้งกับหมัดตัวนี้
ผลงานล่าสุดเป็นไง
แพ้ถูกน้อย
แพ้ตรงน้อยแพ้ลูกไหนอะ
น่าจะ แพ้ถอย
ถอยเยอะไปหน่อยเขาเดินน่ากลัวนะธงน้อยแข็งแรงมากเนาะ
แข็งแรงช่วงนี้
นะครับน้ำหนักวันนี้โอเคไหมชอบไหม
ชอบครับได้ครับ
ใช้ได้นะไม่ได้บีบไม่ได้ปล่อยจนเกินไป นะครับทีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
24ครับ
จากจังหวัด
อยู่สงขลาครับ
ปล่อยเท่าไหร่
63ครึ่งเลย
ฝากแฟนมวยหน่อยวันนี้ชกรายการใหญ่ครับ
ก็ฝากแฟนมวยทุกคนครับฝาก FC ทุกคนคืนนี้จะทำให้เต็มที่หน่อยครับ
โอเคขอบคุณครับสู้ๆน้องชาย น้องชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมเพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับ
นักชกอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสเดี๋ยวลุ้นยอดมวยเลยนะครับวันนี้ต่อยไฟท์ที่อะไรเนี่ยในรอบปี
ครับผม ไปที่9ครับ
ในช่วงที่ผ่านมา9ไฟท์
ครับ
8ไฟท์นี่ไฟท์ที่ 9 8ไฟท์ผลงานเป็นไงครับ
8 ไฟต์ไฟต์นี้ไฟต์ที่9ครับ แพ้1ครั้งครับชนะ7ครับ
โอ้โหผลงานยอดเยี่ยมเลยอ่ะ
ครับผม
แพ้คนเดียวแพ้ใคร
แพ้ฉลามครับ
นอกนั้นชนะหมดเลยนะ
ครับผม
ชนะใครบ้างจำได้ไหม
ชนะ
หลังๆอ่ะ
ก้องเกียรติชนะยอดวิทยาชนะยอดกฤษดา
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยผลงานนะอยู่กับพี่อั๋นด้วยนะซ้อมพี่อั๋นสุขุมวิทเนี่ยมีใครเป็นคู่ปล้ำบ้างในค่าย
ครับผม เดี๋ยวนี้มีเบิกบานแล้วก็น้องๆค่ายอภิชาติครับมาช่วยกันซ้อมครับตัวใหญ่ๆครับ
ครับ ค่ายนู้นเขาก็ยุบมาอยู่ค่ายนี้หมดเลย
ครับผม
ก็ซ้อมด้วยกันปล้ำด้วยกัน
ครับ
คึกคักเลยนะน้ำหนักตัวน้องชายมาเท่าไหร่วันนี้
ครับผม มาเกินจุด7ครับ
ครับไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาครับ
เราสบายๆนะ
ครับผม
วันนี้เจอคมตัก
ครับผม
โอ้เจอของแข็งเหมือนกันเขาก็เก่งนะ
ครับผม
แล้ววันนี้วางแผนไว้ยังไงดี
วางแผนก็เดินบูครับวันนี้
ชนอย่างเดียว
ครับผม
เตะต่อยฟันศอกเตะต่อยฟันศอกนี่สูตรนี้เลยใช่ไหม
ครับผม
ปัจจุบันเราเป็นแชมป์อยู่ปะเนี่ย
เป็นอยู่ครับ
เป็นแชมป์อะไรฮะ
ราชดำเนิน130
130 ซูเปอร์เฟเธอร์เวทแล้ววันนี้ต่อยเท่าไหร่
ครับผม 132ครับ
ก็น้ำหนักโอเค
ครับผมมันมา
นะครับไม่มีปัญหาอะไรต่อยคู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
คู่ที่3ครับ
ถ่ายทอดทาง
ช่องทู
True4U
ครับผม
นะครับคนดูทั่วประเทศเลยนะครับ ปีนี้น้องชายอายุ
24ครับ
จากจังหวัด ปล่อยเท่าไหร่
นครศรีธรรมราชครับ 64ครับ
ฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ฝากเชียร์ด้วยครับผมทำเต็มที่ครับ
ครับไม่ผิดหวังนะ
ครับผม
สู้ๆน้องชายโชคดีครับ
ครับ ครับ